สวัสดีครับ สวัสดีพบกับเรายกบ้านซิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม ยกบ้านซิ่งวันนี้เดินทางมาถึง อี พี แปดสิบหกแล้วครับ เป็นงานยกสูงนะครับ ยกสูง ยกสูงเท เทต่อเสาเก่านะครับผม นะครับ บ้านค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาชมการ ยกกันนะครับผม เดี๋ยวมาชมการยกกันครับ ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ standby เต็มตัวแล้วครับ เต็มตัวพร้อมที่จะยกแล้วนะครับผม นะครับ เก็บทุบเก็บ standby นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับผม มาชมการยกกันนะครับ ครับผม ครับผมครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการยกมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับนะครับ จากระดับเก่านะครับนะครับ ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการ เดี๋ยวเราจะทำการเทเสากันนะครับ เทเสาแล้วยกอีก step หนึ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปชมการยกกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่เรา ยกและเทเสาเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เราทำการ เทคานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเทพื้นนะครับผม กำลังทำการเทพื้นนะครับนะครับ เดี๋ยวมาชมการเทพื้นเสร็จนะครับผม ครับผม เดี๋ยวมาชมการเทพื้นเสร็จ ครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการเทพื้นและปาดปูนเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ หลังเก็บงานนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวช่างขอส่งงานเลยนะครับผม นะครับ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ บ้านหลังกว้างใหญ่เลยนะครับผมนะครับ ส่งงานเลยครับ ยกบ้านซิ่ง อี พี แปดสิบเจ็ด นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับนะครับ ต่อไปรถเข้าได้สบายนะครับนะครับ ช่องประมาณสามเมตรขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ